เจิมพาทุกคนมาย่างชมป่าด้วยค่ะ แล้วป่าสน ฝนกระตกลิ้นค่ะ ฝนตกลิ้นแสงแสะแสงแสอยู่ เพราะมีแดดทุกคน ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นไอ้ครึมๆจังซี่เนาะ คือสิมีเห็ดออกกันเนาะ สมัยหน้าเห็ดออก เอาเว้าเรื่องหน้าเห็ดออกกัน ฝนตกลิ้นน่ะคือเห็นเห็ดทุกคน เจิมสิพาเบิ่งเห็ดมันแม่นเห็ดอีหยังล่ะเนี่ย เห็นไหม อืมเห็ดออกเนี่ย เอา มีเห็ดพร้อมแม่ทุกคนมึงดูปุ่นน่ะ เออ คือเห็ดอันนั้นเลย คือเห็ดนางฟ้าแหม เออเบิ่งดูทุกคน หน้าหนาวก็มีเห็ดเนาะ จะเกิดในป่ามันก็ได้บ่อน ตายแล้วที่น้อยเนาะเกิด ขึ้นมานี่กินได้บ่น้อนี่เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ พาทุกคนมาเบิ่งงานป่าหาให้เบิ่งเห็ด ป่านะคะ ป่าก็บ่ได้อยู่ไกลดอก ป่าก็อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะค่ะ พูนเดี๋ยวเห็นบ้านอยู่ เจิมก็เอาห่มมานำอยู่ค่ะ ฝนตกลิ้น ไปย่างเบิ่งตั้งพูนอีกดู ย่างเบิ่งเห็ด เข้าป่าหาเห็ดหน้าหนาวค่ะ มาฝั่งนี้ค่ะทุกคน มีเห็ดออกหลายหลายค่ะ ปุ่นนะเห็ดออกเต็มเลย เห็นบ่ ขาวจนพูนจินเพียนอยู่ปุ่นนะ แต่เห็ดแม่ ว้า เฮ้ยสะอ่อนเนาะค่ะ นี่อยากเอาไปแกงเนี่ย ที่แซ่บแท้ เห็ดอีหยังวะเนี่ย เต็มอยู่ปะ โอ้ย เกิดเต็มเลยค่ะทุกคนเห็ด ฝั่งนี้ก็มีปุ่นนะ ขาวเต็มอยู่ เฮ้ยอันนี้กำลังอันอ่อนอ่อนอ่ออยู่เนี่ยแม่ทุกคนมึงดูเนี่ย ดูดอกนี่แม่ จูมพีวีอยู่แม่เนี่ยว่ามันจูมนะอ่อนอีหลีเด้เนี่ยอ่อนเอเล่อยู่เนี่ยมึงดูน่ะอ่อๆอยู่แม่เนี่ย อืมเอาไปแกงเนาะทุกคนเนาะไปแกงใส่ผักบวบ ใส่หน่อไม้ใส่ผักลวกนี่แม่ใส่น้ำยานางแกงลาวๆเฮานี่แม่ก็แซ่บคักแต่เนี่ย โอ้ย ไอ้เจมเราอยากกินค่ะ โอ้ย เสียงอิหยังฮ้อง โอ้โอ้บัดหนึ่ง เสียงหยังอะทุกคน เสียงนก เสียงนกดอก เจิมพาเบิ่งป่าเด้อค่ะมันพาเบิ่งป่าหาเห็ด ฟังเสียงนกฟังเสียงกาไปฟังเสียงสัตว์ป่าไป ฟังเสียงยายจืมบอกจ่อยๆคือเก่าล่ะปีใหม่ปีเก่า พาทุกคนมาชมป่าสนค่ะ ชมป่าสนในวันฝนตกดูเห็ดพร้อม เนี่ยค่ะป่าสน ป่าสนนี่ค่ะแมงมันเจาะ กัดกินหลายแล้ว แล้วเพิ่นก็จะมาตัดอยู่ค่ะแต่บ่รู้เพิ่นสิมาตัดออกยามใด ถ้ามาตัดออกป่าเห็ดยายเจิมก็สิบ่มีดอกเนี่ยอยู่ข้างบ้านนี่นะค่ะ เอา บ่มีก็ไปหากินในป่าข้างๆนิดๆหน่อยๆทั้งปุ่นก็มีสิมีดอกเนาะค่ะทุกคน มึงดูผุนห้อยหมูป่า ดุดคักดุดแหน่แหลกเอเล่อยู่ค่ะทุกคนมึงดูผุน มันมาเฮ็ดไอ้ เฮ็ดทาง <laughs> มันมาดูดทางมึงดูพุ่นน่ะ หาหากินแล้วเนาะหมูป่าเนาะ มาหากินยามกลางคืนแล้วนี่ยามเว้นจะไปอยู่ไสบุ ยายเจิมย่างจังเว้นจั่งซี้บ่พ้อเด้ค่ะหมูป่า ในป่านี่นะคะบ่พ้อ ที่พ้อตั้งแต่กวางหั้นล่ะ แต่ก็บ่ค่อยพ้อปานใดดอกกวาง เขาได้ยินเขาก็สิแล่น หนีแล้ว มีแต่นกกับกระรอกกันล่ะค่ะ ไปพาทุกคนมาชมเหมือนป่าหวังว่าทุกคนจะมักเด้อค่ะคลิปชมป่า คลิปปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันยี่สิบสามคลิปชมป่าคลิปแรก ไปค่ะกลับบ้าน พระเอกทำขนมปังค่ะทุกคน ทำขนมปังก้อนใหญ่ ดูคุณน่ะ น่ากินบ่ค่ะ งูพระเอกนี่ก็เก่งเนาะ ทำแต่ขนมปัง กับข้าวบ่ค่อยเก่งดอกค่ะ แต่อาหารในพวกขนมปังพวก อันใน อิหยังก็ ขนมปังนั่นล่ะเราเฮ็ดเป็นเฮ็ดเจิมเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ เฮ็ดเป็นอยู่ อันแต่ว่า มันออกมาบ่งาม ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนไอ้คั้นแป้งบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกค่ะ เดี๋ยวแล้วแล้วมาเบิ่งนำกันเด้อว่า จะน่ากินไหม นั่งเฝ้าขนมปังพระเอกค่ะทุกคน <laughs> นั่งเฝ้าขนมปังพระเอกหน่อยเลย โอ้ยทุกคนเห็นบ่ค่ะ ขึ้นมาแล้วพุ่นน่ะ ขนมปังใหญ่น่ะแตกแล้วพุ่นน่ะโอ้ย นั่งเผาทุกคน นั่งเป่าเบิ่งขนมปัง เฮ้ย อีกยี่สิบนาที
Går fort.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่ากินจังเลยมาแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยพระเอก เจ้าก็เฮ็ดเป็นเนาะ อืม แต่แซ่บแท้วะ อุ้ยฮ้อน ให้ยายเจิมจะมาชิม ชิมฮ้อนๆนี่แหละมันก็สิแซ่บ ยังบ่ได้ซิมให้เบิ่งดอกเด้อค่ะ ยายเจิมสิซิมหลังกล่องเด้อค่ะ น่ากินเนาะ อืม จะไปฝากให้ยายเจิมแล้ว โอ้ยน่ากินแท้ อืม ใส่อันนี้ใช่ไหมพระเอก
Fint.
อืม เฮ้ยฮอน เลือดปลาไปเบิ่งพอผมด้วยทุกคน เออโอ้ย น่ากินอยู่ ไม่ต้องเห็นหน้าพระเอกดอกเห็นมันแต่มือกับพ่อ
Ja, så store biler, vet du.
อือหือ น่ากินอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน เป็นยังไงแน่ทุกคนสบายดีบ่คะ ไอ้ ฉลองปีใหม่มีความสุขกับครอบครัว บางคนก็เดินทางกับ อัน หม่องที่ทำงานกันแล้วเด้นะคะเนาะ ยายเจิมก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะปีใหม่ปีเก่าก็อยู่ในป่านี่ล่ะ มา มากินใน อาหารนั่นนำยายเจิมของว่างค่ะ มีหยังบ่ติพระเอกเพิ่นได้ขนมปังค่ะทุกคน ยายเจิมสิมากินกับน้ำผึ้งกับแตงโมกับวออะโวคาโด กับโอวัลตินค่ะ มาค่ะมากินนำกันปีใหม่ปีเก่ายายเจิมก็อยู่คือซี่ล่ะคือเก่าล่ะยายเจิมน่ะ ใส่ พระเอกขนมปัง พระเอกพระเอกเฮ็ดกับข้าวเก่งเด้ เฮ้ยบ่แม่นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดอาหารพวกนี้เก่ง ยายเจิมสิใส่ไปเบิดเลย โรยไปหมดเลยค่ะนี่ จับกินเลย วางไว้ตรงนี้ เนี่ยค่ะน้ำผึ้ง มาค่ะมาแซ่บนำกันลองเบิ่งดอก อืม อืม แซ่บอยู่จ้ะ เพิ่นก็ขนมปัง อืม อากาศก็มืดครึ้มฝนตก จักว่าฝนจักว่าหิมะจักอิหยังปนกันเอเล่อยู่ทุกคน ก็บ่หนาวหรอกค่ะ อุณหภูมิอุ่นขึ้น กินอะโวคาโด อะโวคาโดมีประโยชน์ค่ะทุกคน ดู เนื้องามงามอะโวคาโดไหมทุกคน แซ่บแซ่บ อะโวคาโดเฮ็ดเป็นน้ำปั่นเครื่องดื่ม เฮ็ดเป็นอิหยังก็ อันกุ้งอันก็เอิ้น พอนค็อกเทลอิหยังน่ะแหม อืม แซ่บค่ะ บ่หวานดอกค่ะแต่แซ่บ จะออกรสชาติมันๆ อืม อร่อยค่ะ เอามากินแตงโมดู แตงโม อืม แตงโมก็แซ่บค่ะ เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคน ยายเจิมก็ พาไปย่างป่าเบิ่งเห็ด บ่ได้พาย่างป่าหลายมื้อแล้วเห็ดก็มีเด้อค่ะทุกคน อืมยายเจิมไปเห็นเห็ดนะแม่ เห็ดเพิ่นก็บ่ตายเนาะเพิ่นเกิดมาหนาวก็บ่ตาย เบิ่งป่าสนบ่ได้พาทุกคนไปเบิ่งหลายมื้อแล้ว โอ้ยกินอยู่ก็ฮ้อง ท้องแหมท้องฮ้องจ้อยจ้อยอยู่ อืมฮ้องจ้อยๆก็ออกคลิปไปโลดยายเจิมบ่ตัดดอก ธรรมชาติแบบยายเจิมไปเลย แล้วก็พระเอกเฮ็ดขนมปังค่ะทุกคนนี่ล่ะค่ะขนมปัง เอาแค่นี้ล่ะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เป็นกำลังใจให้ยายเจิมและติดตามยายเจิม ถ้าชอบยายเจิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย